จะกินลาบอะไรดีจ๊ะ <laughs> มึงอย่าไปเล่าให้มันฟังนะ อีแม่เล้าโทรมาใช่ไหม
ใช่ยังไม่ได้วางเลยพี่
มึงระวางจากมันซะ
พี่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 ต้ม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 พี่ครับมีคนจะคุยด้วย
ใครอีกวะ อร่อยจ้ะพี่ ให้แม่เล้ากูวะ เที่ยวไหมจ๊ะ เที่ยวไหมจ๊ะ มึงโทรมาตอนเนี้ยมีมีเด็กมาใหม่เหรอวะ เท่าไหร่เท่าไหร่ ห้าร้อยขาดตัว กูถามก่อนดิ เหนียงยานยัง ไม่ยานนะ เฮ้ย เมียกูอยู่ข้างหลังมึงก็หาสรรหาคำพูดมาเล่นกู เฮ้ย ไปแล้วกูขายของกันแล้วเออไอ้ทั้งไอ้หิวทั้งไอ้โหยไอ้ห่ากูตกใจหมด เฮ้ยเนื้อลาบใหม่ๆวันนี้เป็นไงวันนี้ขายอยู่ที่คลองถมอำเภอบ้านผือหน้านิยมจังหวัดอุดรนี่คันแทนาสวยๆนะ ผ้าขี้เลี้ยวสบายนางตับตับตับนี่เป็นไงเนื้อนี่ได้อย่างนี้เลย มากันอย่างนี้เลย ใหม่ๆใหม่ๆสนใจจะกินลาบอะไรดีจ๊ะ <laughs> มึงอย่าไปเล่าให้มันฟังนะอีแม่เล้าโทรมาใช่ไหม
ใช่ยังไม่ได้วางเลยพี่
มึงระวางจากมันซะโอ้ แม่งเอ้ยเล่นซะกูใกล้ๆมันเลย ว้าว ชมพูอองตอง เจดเค ชมพูอองตอง ว้าว อีลาอีลามีผัวยัง ไม่มีผัวด้วย เฮ้ยชมพูอองตองเลยเจเค ว้าว เฮ้ยมึงเอาอะไรลาบอะไรดี
เอาลาบที่พี่ทำวันนั้นน่ะทำแต่โคกนะ
ลาบทำใส่ครกเฮ้ยเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูทำเนื้อเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวทำกินกันเลย
โอเคครับ
อ่ะ ตำเอาเนื้อมาตำปรุงเหมือนลาบโอเคโอเคลาบครกระเบิด
ขอด่วนๆครับ
ขอด่วนๆเดี๋ยวกูจัดให้ ไปรอก่อนกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ชมพูอองตังว้าววันนี้กูเซลทั้งวันแหละอยู่ข้างร้านกูด้วย ว้าว
นกแก้วพี่
ฮะ
นกแก้ว
ว้าย